HUAWEI จัดการยืนยันเปิดตัวรุ่นใหม่ของรถยนต์และสมาร์ทโฟนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่จีน ซึ่งรวมถึงรุ่นใหม่ของรถยนต์ HUAWEI Mate 80 Series และรุ่นสมาร์ทโฟน HUAWEI Mate X เจ็ด ที่จะเปิดตัวในช่วงเวลานี้ HUAWEI Mate 80 Series เป็นรถยนต์รุ่นปกติที่จะมีการปรับปรุงให้มีความสามารถของรถยนต์ใหม่ขณะที่ HUAWEI Mate X เจ็ด เป็นสมาร์ทโฟนที่มีจอพับที่ใหญ่ขึ้น เจ็ดจุดเก้าห้า นิ้วพร้อมกับการปรับปรุงกล้องและการลดความเสียงของเครื่อง รุ่นใหม่ของ HUAWEI Mate 80 Series จะมี สี่ รุ่น ซึ่งรวมถึง Mate แปดสิบ Mate แปดสิบ Pro Mate แปดสิบ Pro Max แทนที่รุ่น Pro และ Mate แปดสิบ อาร์ เอส Master Edition Mate แปดสิบ Pro Max จะมีการเปลี่ยนชื่อที่มีความหมายเป็นการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดขณะที่ทุกรุ่นอื่นๆ จะมีการปรับปรุงที่สำคัญในบางพื้นที่เช่นการใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องและการใช้สแกนใบหน้าแบบ สาม มิติที่อาจใช้ในทุกรุ่น HUAWEI Mate X เจ็ด จะมีจอพับที่ใหญ่ขึ้น เจ็ดจุดเก้าห้า นิ้วพร้อมกับการปรับปรุงกล้องและการลดความเสียงของเครื่องซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถของสมาร์ทโฟนใหม่ๆที่จะเปิดตัวในช่วงเวลานี้